แม่แม่จ้าแม่ค่ะมื้อมื้อนี้แหละกินส้มตำแบบส้มตำปลาร้าเผ็ดๆเลยผัวสิวางนี่ก็สร้างเขาเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยว
แซ่บปากเขากับพ่อแล้วหนูก็เลยเอาอันนี้แก้เผ็ดมาให้เขาค่ะแม่อิหยังก่อนปีกไก่ปีกไก่หนูมักแล้วหนูกลับไปต้มค่ะแล้วหนูกลับมาอบเอาเอ้าแซ่บน้ำกันสวัสดียังวะ
แต่ แต่พริกปะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่แม่จ๋า
ลืมสวัสดี
มาจ้ะเอาแซ่บน้ำกัน
ร้อยจัด
ฟ้าวฟ้าวแห้งเนี่ย
ไม่ต้องรีบ
อืม
ยังไงก็เผ็ด
อืม เฮ้ย
ไอ้ยะจวงตึ้งมีแต่ปลิก นั่นเลย
อืม แซ่บหลาย
น้ำลายแตก
อืม
อืม
อืม แล้วป้าถามไง
อืม อืม
รอบนี้กระเทียมโทนเป็นยังไง
อร่อยกรอบ
ด้วงน้ำผึ้ง
เป๊ะ เข้ากันครับกับส้มตำเนี่ยเราเตรียมโทนนะ
แซ่บจ้ะแม่
ถ้ากินส้มตำนะอย่าลืมกระเทียมโทนคู่กัน
ใส่ประมาณจักห้าเม็ดสิบเม็ดก็พอจ้ะ
อืม
กินสร้างอรรถรส มันก็สุขภาพเนาะ แต่ยังหลากับเพจมิซินิกินเพราะว่าอย่าง อรรถรส <laughs> ไม่ได้กินเพราะว่าสุขภาพดอก อืม
ก็เรากินบ่อยแล้ว
อืม คักอีหลี น้ำตำหลายหลายแม่ ใส่เครื่องเยอะๆค่ะ เท่าสิเดดาฝุ่นจะไปที่นี่ ยอดบักอื้อค่ะภาษากลางยอดฟักทองค่ะ
ก็จะดู
มันกินสิตกกับตกนะ
แดดอย่างออกเปรี้ยงๆตอกเลย
อืม
อะไรวะ
อืม
ฟ้าฝนมันจะเป็นแบบนี้จริงๆมันงงเลยครับ เฮ้ยแมงวัน พริกแดงบอกพริกเกี้ยวไหมวะ ใช่ไหมครับ
ใช่ หนูชอบสองพริกนี่ใส่ตำด้วยกันอร่อย อ๋อตกแห้งก็หนึ่งอ้วน
อืม ไม่เอาจริงว่ะ
แสดงยินแต่เสียงคนเหรอเด้อบัดนี้เด้อ
เดี๋ยวมันก็หยุดตกแป๊บเดียวนี่ อืมเห็นไหมเหลือมตาแล้ว ตกไอ้ปอตกใจแล้วนี่
มันต้องสดกระเทียมโทนกับน้ำปลาร้าแบบนี้จ้ะแม่ อร่อย
เข้ากันมาก
อืม วิลีนัว เป็นไงไก่เปื่อยดีไหม
ลูกค้าทักมาเมื่อเช้า กระเทียมโทนของเพิ่งถึงเมื่อวาน พ่อกินเล่นสมดถุงแล้ว <laughs> วันเดียว เสือไปจ้องแพ็คมัดเหลือแพ็ค
ผู้เฒ่ามากินค่ะพี่น้อง มันกินง่ายค่ะ ได้เรื่องของสุขภาพด้วยแต่ต้องกินประจำนะสุขภาพอ่ะ แม่กินมือเดียวปุ๊บยังทีได้แม่ไม่นะ เขาบอกแป๊บเดียว
ตกจริงอ่ะ <laughs> ผมไปเล่นไป อืม
อร่อยจริงค่ะ สายปลาร้าลูกค้ามากค่ะ มันตำง่ายจ้ะแม่ เหมือนแม่พูดเลย วันที่เก้าบอกฝนจะตก อืมตกอีก
พยากรณ์หรือมัน
อืม
เด็ดออกออกกระตอกมา <laughs> ออกมันดิ <laughs> งง แต่ยังออกเลยนะตอนเนี้ยฝนตกครับ
อืม แซ่บแห้ง ผู้ใดสดบ่เก่งอย่าสดเด้อเสียมันจะสำลักจ้ะแม่ ลองลองถ้าใครอยากจะลองซดก็ซดทีละนิดทีละหน่อยค่ะ ผักลวกค่ะแม่ อืม อืม กุนเชียง แซ่บปะ
ครับ หลบพริกหน่อยนะพริกเยอะไปนิดนึง
อร่อยมาก
เฮ้ย รอดจัด กระเด็นมันก็น้อยเอา
ข้าวมื้อแรก <laughs> ไม่ได้กินแซ่บแบบนี้แหละจ้ะ หายแล้วประเทศผู้หนึ่ง อันนี้ยังไม่เผ็ดหรอกป๊า เพราะว่าหนูไม่ได้ตำละเอียดมาก หนูตำแค่ให้มันมีสีสันแล้วก็แซ่บๆไปซื้อ ถ้าเผ็ดมันต้องละเอียด อร่อย ขอชิมมือกระติบเหรอ เอาจำคำสุดท้ายไปที่นี่ ฝนตกละ
อืม
แต่น้ำกันแซ่บๆแล้วจ้ะแม่จ๋า เมนูนี้กินกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เบื่อค่ะ เพราะเป็นเมนูที่เฮามักนะแม่เนาะ กินมาจะหน่อยยังไงค่ะพี่น้องคะข้าวเหนียวกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้องนะพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ